โยโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธโยโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากัตโตเยนะภะควะตาธรรมโมสวากัตโตเยนะภะควะตา สุปฏิปันโนยัสสะปะวาโตสะหวกสังโฆสุปฏิปันโนยัสสะปะวาโตสะหวกสังโฆ

อิเมหิสกาเรหิยัคารังมารุปิเตหิอภิปุชยามาสาธุโนพันเตพคะวาสุจิลาปะรินิพุโตปิสาธุโนพันเตพคะวาสุจิลาปะรินิพุโตปิปัจฉิมาจนะตานุกัมปัมานาสานปัจฉิมาจนะตานุกัมปัมานาสาน इमे सकाले सुखतापना काल प्रति कह्णातु इमे सकाले सुखतापना काल भूते पति खातु अह्काङ्गी कलताङ्गिताय सुखाय आह्काङ्गे कलताङ्गिताय ละหังสัมมาสัมพุทธโอภควาอะระหังสัมมาสัมพุทธโอภควาพุทธังภคะาวันตังอภิวาเทมิพุทธังภคะาวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควาตาธรรมโมสวาคาโตภควาตาธรรมโม อามังนะมัสสามิอัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิอันธมยังพุทธะภะคะวะโตปุพพาคะนละมกาลเจวะ

tăng khóp ăn vâng ăn tàng ê vâng gần lây ăn ua kít ít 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 อนุตโลปุริสธรรมมาราติสาธาเทวมนุสานงพุทธวะกวาติหันธมยังพุทธาพิกีติงกโลมาเสพุทธวละหันดาวรตากิกุณาพิยุตร์สุทาภิยาะกะลุณาอิสมากตัตโว ผู้เทสิโยชุตนตังกวลังวัสุลวนวันธามหังตัมมาลังวิทสาจิเนนทังพุทโยโยสัพพปานีนังสาวรังเขมมุตตะมังปัตตมานุสติท่านังวันธามิตังสิเลนัง เมตตามิกิจสโลตุสตุทุคาสตาตาจาวิธาตาใจตาสเมอุนธัส่ังมิยาเทมิสาลีลันชีวิตันจิตังวันทันโตหังชาลีสามิอุทธาเสวสุโพทิตังนาทิเมสระนังอันยัง พุทโธเมสรนังพรังเหตุนาศาสจวัฒนนะวัดทยยังศตสุสสเนโอทังเมวันธมาเนนายังปุญญังปาสุตังอิธาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหตุสุัสเตชะสะ เตตสาวาพุทเถกุกามังปกะกตังม,มายายังพุทโธปฏิกานหตุอัตยัญตังอารันตะเลสังวะริตุงวะพุทเถพันธมยังธรรมานุสต,ติยังกโลมเววาเตะข้าตัวพระกวาตาธรรมโมสันติโกะกาลิโกเฮหิปัสสิโก ोपा जाताङ्गो हे ते अन्धमया तम् माभिलो मते ततादि कुनयो गवसेन स यो อมุอากุโรตระปตนาจตัถาริตาลีวันดามหังตมะหารังวัลธรรมเมตังขามวยโยสัพพปานิยังสาลนังเขมาโมตตังตัติยานุสติธานังอนทามิตังสิเรนะมัมอามาจา สมิดาโสวะธรรมโมเมสามิกิสโรธรรมโมตุปสักคาตาจะวิธาตาจิตาสเมธรรมมาสหังนิยาเทมิสาลีลัญจีวิตันจิตังวันดันโตหังจะลิสามิธรรมเซวัสุธรรมมาตัง Na mê me Saranang Anyang, Amo me Saranang Warang, E te na sajwatena, Watayang satu sa sne, Amam me wang thamane na, yang มาเฮสุงตัดสะเตจัสากายีนวาจาวัยพาเตตสาวาธรรมเมปุกรรมักกตัมายายังธรรโมปฏิคันหาตุหัจยัตังกาลันตเลสัวริตุวัมเ ทัานธรมยังสังขานุสตินยังกโลมาเสสุปปฏิันโนภะคะวะตัวสาวกะสังโคอุชปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกะสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกะสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆรญาติทางจัตตาลิปุริสยุคานิอัจตาปุริสภพคะลาเอสสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกัลนีโยอนุตตร อนยาเกตังโลกัสัตติอันเไม่ยังสังฆาพิคีติงกะโลมาเสอะสุปฏิปาติคุณาพิยดตวยอดทาพิทูอริยปุคคลสังเสโทสีลาทิธรรมปาวาสยกายจิตตัว วันธรังตมลริยานะคะนังสุสุตังสร้างโ้โยสัพพปานีนางสารนางเขมะมุดตมังอาติยานุสติธานังวันทามิตังสิเลนางสร้างกาดสร้างอดสมิดาโซสร้างโคเมสามิกิสโล สังโฆัติตัวขาดสตตาจาริตาตาจิตาจมีสังขาดสหังนิยาเตมิสาลีลังชีวิตันจิตังวันทันตัวหังจะเลีสามีสร้างขาดสองปฏิปันนตังนาจิเมสารนังอันยัง สร้างโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะวัาไทยังสัจจุสาเนสร้างทางเมวันธรรมเนนายังปุญยังปะสุทางอิทาสาเพปิหันตลายาเมมาเหตุสุนตระเต จเตสาวาสังเคปุกัมมังปะกตังมะยายังสังโฆปฏิคันหะตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะสังเค